เนื่องจากการแปรงฟันอย่างถูกต้องนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยจะมีหลายขั้นตอนด้วยกัน ไม่ว่าจะเริ่มมาจากการแปรงฟันด้วยแปรงสีฟัน การใช้น้ำยาบ้วนปาก แล้วก็การใช้ไหมขัดฟัน ซึ่งเราก็จะเห็นว่าการที่จะทำให้ช่องปากเราเนี่ยสะอาด จะต้องใช้เวลานานมาก ทางแฮวอนก็เล็งเห็นถึงปัญหานี้ ซึ่งหลังจากทีมวิจัยนะครับได้โจทย์นี้มานะครับ ก็ทำให้เราเนี่ยคิดค้นผลิตภัณฑ์ขึ้นมาตัวหนึ่งซึ่งเป็นการผสมผสานระหว่างยาสีฟัน แล้วก็น้ำยาบ้วนปากเข้าด้วยกัน ก็ได้ผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ที่มีชื่อว่า แฮวอน Perfect Gum and Teeth Protection Toothpaste นะครับยาสีฟันตัวนี้นะครับถูกออกแบบให้ทำงานได้ 2 ขั้นตอนครับ อย่างแรกก็คือใช้เป็นยาสีฟันที่สามารถใช้แปรงถูฟัน เพื่อที่จะทำความสะอาดเศษอาหารคราบแบคทีเรียคราบพลัคที่ติดตามซอกฟันออกนะครับ และขั้นตอนที่2นะครับคือการใช้เป็นน้ำยาบ้วนปาก ซึ่งสามารถกลั้วปากได้ทันทีหลังแปรงเสร็จครับสำหรับคุณสมบัติพิเศษนะครับก็คือสามารถระงับกลิ่นได้ยาวนานถึง 12 ชั่วโมงด้วยกัน โดยเราได้ไอเดียมาจากการใช้สารสกัดจากธรรมชาติ โดยอย่างแรกก็คือ guava extract หรือว่าสารสกัดจากใบฝรั่งนะครับซึ่งเป็นสมุนไพรไทยที่มาจากตำรับโบราณ ใบฝรั่งเนี่ยสามารถช่วยระงับกลิ่นปากได้ดีมาก แล้วก็สามารถลดอาการบวมของเหงือกได้ ต่อมานะครับก็คือสารสกัดจากคาโมไมล์ซึ่งสามารถลดการอักเสบระคายเคืองที่เกิดภายในช่องปากได้ไม่ว่าจะเป็นอาการอักเสบจากอาการร้อนในหรือว่าการใช้แปรงขัดถูนะครับ ต่อมานะครับก็คือเป็นสารสกัดจากอะโลเวล่าอะโลเวล่าเนี่ยโดดเด่นในเรื่องของการช่วยในการบรรเทาแผล ช่วยลดการอักเสบ แล้วก็ช่วยเรื่องของการสมานแผลในช่องปาก นอกจากนี้นะครับยังช่วยในเรื่องของการยับยั้งเชื้อแบคทีเรียได้อีกด้วย ต่อมานะครับก็คือสารสกัดจากชาเขียวหรือว่า green tea extract สารสกัดตัวนี้เนี่ยเป็นที่รู้จักกันดีว่ามี epicatechin นะครับซึ่งสามารถลดการเกาะติดแบคทีเรียกับเซลล์ผิวได้นะครับทำให้ลดการติดเชื้อที่อาจจะเกิดขึ้นในช่องปาก จึงลดอาการบาดเจ็บในช่องปากได้ครับ ต่อมาก็คือวิตามินซีนะครับ วิตามินซีขึ้นชื่อว่าเป็นสาร antioxidant ที่ดี นอกจากนี้นะครับยังช่วยในเรื่องของการสมานแผลในช่องปากด้วยทำให้แผลเราหายเร็วขึ้นนะครับ และอย่างสุดท้ายก็คือสารสกัดที่เราภูมิใจนำเสนอนะครับก็คือสารสกัดดีโอไลท์หรือเป็นสารสกัดแทนนินจากธรรมชาตินะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นสารสกัดที่ได้จากธรรมชาติ 100%นะครับเป็น food grade สามารถกลืนได้ไม่เป็นพิษต่อร่างกาย มีคุณสมบัติในการช่วยดูดซับกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ที่เกิดในช่องปาก สามารถระงับกลิ่นได้ยาวนานถึง 12 ชั่วโมงครับ อย่างแรกเลยนะครับก็คือตัวสูตรนะครับถูกออกแบบมาให้สามารถเป็นได้ทั้งยาสีฟัน แล้วก็เป็นน้ำยาบ้วนปากได้ในหลอดเดียวทำให้คนใช้เนี่ยสามารถประหยัดเวลาในการทำความสะอาดฟันได้ นอกจากนี้นะครับยังมีการใช้สมุนไพรแล้วก็สารสกัดที่เป็น food grade นะครับไม่เป็นอันตรายต่อร่างกาย แต่ยังคงประสิทธิภาพการรักษาช่องปากลดกลิ่นได้นานถึง 12 ชั่วโมง นอกจากความสามารถในการทำความสะอาดคราบพลัคแบคทีเรีย แล้วก็การลดการสะสมของคราบหินปูนแล้วนะครับก็ยังมีการใส่สารกลุ่มสกินแคร์เข้าไปด้วย ซึ่งสามารถช่วยดูแลช่องปากให้ความชุ่มชื้น รักษาบาดแผล แล้วก็ปลอบประโลมผิวทำให้ผิวไม่เกิดอาการระคายเคืองได้ครับ สรุปจุดเด่นของยาสีฟันแฮวอนเลยนะครับ อย่างแรกก็คือเป็นยาสีฟันที่มีทั้ง 2 สูตรในหลอดเดียวกันเป็นทั้งยาสีฟันแล้วก็น้ำยาบ้วนปาก อย่างที่2นะครับมีการผสมผสานสมุนไพรในการช่วยระงับกลิ่นปากได้ยาวนานถึง 12 ชั่วโมง อย่างที่3นะครับคือผสมกลุ่มสกินแคร์ที่สามารถดูแลเหงือกและฟันได้ อย่างที่4นะครับมีการใส่วิตามินซีซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ และสามารถช่วยดูแลเยื่อบุช่องปากได้ด้วยครับ